สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแคทไซมีแคทอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้นะคะแคทก็จะพาเข้าครัวไปทำเมนูง่ายๆ ที่ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เป็นเมนูชื่อว่าหมูอบนะคะ ซึ่งมี ขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่แต่ใช้เวลานิดนึง แต่รับรองเมนูนี้อร่อยค่ะ คือนี่ค่ะ เนื้อหมูนะคะ เป็นเราใช้หมูสันนอกค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือสามเกลอค่ะ ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทย จะเป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบหรือว่าแล้วแต่ที่เรามีนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังจะมีพวกส่วนประกอบที่สำคัญก็คือน้ำมันหอย แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำตาล น้ำมันที่เราจะต้องเอามาผสมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยค่ะ จะนำหมูนะคะมาหั่น จะแบ่งหั่นออกเป็นชิ้นก่อนนะคะ เราไม่ได้เอาตุ๋นไปทั้งก้อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมสามเกลอกันนะคะ สามเกลอนี่ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดนะคะ อ่า เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเราเอาไปตำค่ะ อันนี้เราก็ได้สามเกลอแล้วนะคะ เราก็ตำจนละเอียดแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไป ปรุงกับพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะผสมนะคะ น้ำมันหอยสักประมาณสองช้อนนะคะ อันนี้เราประมาณเอานะคะ เดี๋ยวเราค่อย ชิมรสชาติอีกทีหนึ่งว่า มันพอพอดีหรือยัง แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะ สองช้อนเหมือนกัน นี่นะคะ แล้วก็แล้วก็จะมีน้ำตาล ขาวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเดี๋ยวใส่ไปสักประมาณช้อนหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ ผสม เดี๋ยวเติม ซอสถั่วเหลืองไปอีกหน่อยค่ะ อ่าเราผสมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรา นี่นะคะนำหมูที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราใช้ส้อมจิ้มหมูหน่อยนะคะให้พวกเครื่องปรุงเนี้ยมันซึมเข้าไป ให้มันซึมเข้าไปในตัวเนื้อหมูนะคะ อ่าแล้วเราก็นำหมูนะคะลงไปคลุกเลยค่ะ ไปคลุกกับพวกเครื่องปรุง ที่เราเตรียมไว้นะคะสามเกลอที่ผสมกับพวกซอสต่างๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันพืช เพื่อช่วยให้หมูมันนุ่มนะคะน้ำมันพืชนี้ก็เอาสักประมาณ สักประมาณช้อนหนึ่ง กะเอานะคะประมาณเอาค่ะ แล้วก็นวดหมูไปด้วยนะคะ ใช้มือนวดเลยค่ะ ให้พวก เครื่องปรุงพวก น้ำซอสที่เราเตรียมไว้ปรุงไว้นะคะจะได้ซึมเข้าเนื้อหมู ค่ะหลังจากเราผสมเสร็จคลุกเสร็จแล้วนะคะเรานวด อ่าเดี๋ยวเราก็จะพัก หมูตัวนี้นะคะไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราเอามาอบกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็หมักหมูนะคะอ่าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วความจริงถ้าเราหมักทิ้งไว้ทั้งคืนก็จะยิ่งดีนะคะพวกน้ำปรุงน้ำซอสก็จะยิ่งเข้าเนื้อ แต่ทีนี้นะคะเราก็อ่าอย่างน้อยอย่างอย่างน้อยๆนะคะก็หมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอันนี้ก็ครบชั่วโมงแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามา จี่กับกระทะนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะนำหมูมาจี่กับกระทะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไป ในกระทะเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวเรานำหมูลงไป อันนี้ก็เป็นหมูที่เราหมักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำลง ลงกระทะเลยนะคะ กระทะน่าจะร้อนแล้ว เราก็จะได้กลิ่นสามเกลอนะคะ ที่ผสมกับน้ำซอสนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ จี่กับกระทะนะคะ ให้มันสุก ให้มันสุกสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวพอหมูสุก เริ่มเกรียมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไป ทำการ ทำการตุ๋นให้มันเปื่อยนะคะ หรือว่า อบให้มันเปื่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฝาฝาหม้อนะคะ ปิดไว้ ทำการอบนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ เริ่มเตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปนะคะ นี่นะคะ ยังมีสามเกลอติดอยู่นี้ เดี๋ยวเราจะเทน้ำล้าง ชามนะคะ เพื่อให้ เอาสามเกลอที่ยังมีอยู่นะคะ ลงไปด้วย อันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่พอมันเดือดแล้วพอมีฟองเดี๋ยวเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ นี่นะคะพอมันเดือดแล้วนะคะ มันก็จะมีฟองขาวๆขึ้นมาให้เราช้อนออกนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกสักเล็กน้อยนะคะ เราจะอบหมูของเราในกระทะนี้นะคะ โดยใช้ไฟเบานะคะ ก็คือเราจะอบจนกว่าน้ำในกระทะมันจะงวดนะคะ ซึ่งมันจะทำให้หมูของเรานั้นนะคะ เปื่อยนุ่มรับประทานอร่อยขึ้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันได้หรือยัง โอ้ย อันนี้น้ำก็งวดนะคะ นี้ น้ำงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่ เราจะได้หมูที่นุ่มนะคะ พร้อมกับน้ำ น้ำ น้ำหมูอบนะคะ ที่ไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานหั่นกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น หมูของเราที่อบเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นแรกของเรา เปื่อยนุ่มมากเลยค่ะ เวลาเราหั่นมันก็จะ นิ่มมาก อันนี้นะคะเป็นน้ำซอสที่ ที่อบ นะคะ ก็จะมีความข้น อันนี้นะคะ เราก็ตักราดไปที่หมูได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้หมูอบนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ แต่ถ้าเรามีบะหมี่นะคะ เราก็สามารถนำไปประยุกต์ทานกับเส้นบะหมี่ได้นะคะ เป็นบะหมี่หมูอบนะคะ ไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องไซมีแคทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ